ช่องKANA LABสวัสดีครับ ตอนปันจุเหร็ดวปรหนึ่งในเครื่องโขนบรรดาศักดิ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ปันจุเหร็ดมีความหมายว่าเครื่องรัดเกล้าที่ไม่มียอด ปันจุเหร็ดถือกำเนิดในสมัยของรัชกาลที่2 พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระองค์ทรงแปลงบทพระราชนิพนธ์เรื่องอิเหนา แล้วจึงโปรดเกล้าให้มีการเล่นละครในพระราชสำนัก และเพื่อจะแสดงละครเรื่องอิเหนานี้ ปันจุเหร็ดจึงได้ถูกดัดแปลงมาจากผ้าโพกศีรษะ โดยมีลักษณะทางด้านหลังจะมีรอยผูกผ้าเอาไว้ ซึ่งต่อมาปันจุเหร็ดก็ได้ถูกพัฒนาให้มีการติดกระบังเข้าไป ติดดอกไม้ไหว ติดลวดโปร่ง ประดับเพชรรัสเซีย เพิ่มพู่ขนนก และกลายเป็นสิ่งที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนั่นก็คือ ลิเกทรงเครื่อง และหากย้อนเวลากลับไปในช่วงปลายรัชกาลที่ 5 ในเวลานั้นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ยังทรงดำรงพระราชอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ซึ่งพระองค์ทรงเอาพระทัยใส่และทรงสนับสนุนการแสดงโขนเป็นอย่างยิ่ง โดยโปรดให้มีการฝึกหัดพวกมหาดเล็กเพื่อแสดงโขนที่เรียกกันว่าโขนสมัครเล่น โดยผู้ที่ฝึกหัดโขนคณะนี้ล้วนเป็นโอรสของเจ้านาย และเป็นลูกขุนนางมหาดเล็ก ในสังกัดของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชทั้งสิ้น ซึ่งต่างเข้ามาฝึกหัดโขนโดยสมัครใจ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 นั้น ทรงปรับปรุงบทโขน และทรงควบคุมการฝึกซ้อม บางครั้งพระองค์ก็ทรงแสดงด้วยพระองค์เอง โขนสมัครเล่นโรงนี้มีชื่อเสียงว่าแสดงได้ดีมาก และเคยแสดงในงานสำคัญสำคัญในสมัยปลายรัชกาลที่ 5 อยู่หลายครั้ง และในบางครั้งก็ได้ร่วมแสดงโขนบรรดาศักดิ์ด้วย และต่อมาในสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 นั้น เป็นยุคที่นาฏศิลป์ของไทยเฟื่องฟูถึงขีดสุด พระองค์โปรดเกล้าให้ตั้งกรมมหรสพขึ้น โดยรวมเอากรมโขนหลวง กรมปี่พาทย์หลวง กรมช่างมหาดเล็ก และกองเครื่องสายฝรั่งหลวงไว้ และยังโปรดเกล้าให้ขุนนางข้าราชการที่มียศมาฝึกแสดงโขนเพื่อการกุศล จึงเรียกกันว่าโขนบรรดาศักดิ์หรือโขนขุนนาง ซึ่งคำว่าโขนบรรดาศักดิ์หรือโขนขุนนางนั้น มีมาตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ โขนในยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์นั้นเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างยิ่ง เพราะเจ้านายหลายพระองค์และขุนนางอีกหลายท่านได้ให้การสนับสนุน โดยให้มีการฝึกหัดแสดงโขนอยู่ในสำนักของตน เช่นโขนที่มีชื่อเสียง คือโขนของกรมพระพิทักษ์เทเวศ ต้นราชสกุลกุญชร โขนของกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ หรือพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 โขนของเจ้าพระยาบดินทร์เดชา และโขนของเจ้าพระนคร หรือน้อย เมื่อเกิดมีโขนขึ้นมาหลายโรงหลายคณะ แต่ละโรงแต่ละคณะจึงมีการประกวดประชันกันอยู่เป็นประจำ จึงเป็นสาเหตุทำให้ศิลปะการแสดงโขนในเวลานั้น มีความเจริญแพร่หลายเป็นที่นิยมของประชาชนโดยทั่วไป และที่สำคัญ เครื่องแต่งกายของโขนบรรดาศักดิ์นี้ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ได้โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเป็นพิเศษ และโดยเฉพาะเครื่องประดับนั้นได้สั่งทำมาจากยุโรปเลยทีเดียว ยกตัวอย่างเช่น ปันจุเหร็ดที่ประดับอักษรพระปรมาภิไธยย่อวปรนั้น ก็เป็นหนึ่งในเครื่องโขนบรรดาศักดิ์ที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ได้จัดสร้างขึ้นเช่นเดียวกัน ถ้าชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องKANA LAB กดกระดิ่งเตือนไว้จะไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ